ครับก็กลับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับเพื่อนๆทางบ้านทุกท่านและพี่ๆป้าน้าอานะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการ เปลี่ยนน้ำมันครัชด้วยตัวเองนะครับโดยที่ว่าไม่ต้องง้อช่างนะครับแล้วก็การ DIY ประดิษฐ์สิ่งของที่ว่าจะใช้ดูดตัวน้ำมัน จากตัวกระปุกน้ำมันครัชนะครับแล้วก็ วิธีการใช้เขาเรียกว่า ตัวนี้นะครับมันจะเป็นตัวที่ว่าเอาไว้เสียบกับหัวไล่ลมน้ำมันครัชนะครับตัวล่างนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาบอกอีกทีว่าใช้ตัวนี้ต้องใช้แบบไหนนะครับแล้วก็เป็นของตัวอะไรนะครับ เดี๋ยวอย่างขั้นตอนแรกเดี๋ยวผมก็จะใช้ตัวบีบของแชมพูนะครับแชมพูสระผมที่ว่าเหลือใช้ภายในบ้านนะครับ มาดูดน้ำมันครัชออกจากกระปุกให้หมดก่อนนะครับเดี๋ยวจะค่อยเติมน้ำมันครัชอีกทีนะครับโอเคครับ ครับเดี๋ยวผมก็จะดูดน้ำมันออกจากกระปุกน้ำมันครัชก่อนนะครับก็จะใช้ตัวแชมพูนะครับตัวฝั่งที่ว่าเข้าในกระปุกนะครับดูด ออกเลยนะครับ น้ำมันก็จะออกมากระสายนะครับ เราจะหาสายยางมาเชื่อมต่อกับ ตรงปากนะครับ ดูดให้เกลี้ยงเลยนะครับดูดให้หมดเลยนะครับแล้วค่อยเติมน้ำมันใหม่เข้าไปนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆนี่ก็หมดแล้วครับเดี๋ยวผมจะให้ดูน้ำมันเก่าของผมนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆดำมากเลยนะครับ วิธีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันครัชนะครับก็ดูว่า ระยะการใช้รถอยู่ที่ประมาณ 3-4 หมื่นกิโลนะครับ ก็หมั่นตรวจเช็คให้ดีนะครับว่า เราวิ่งมากี่กิโลแล้วแล้วก็ดูว่าน้ำมันมัน ตกตะกอนหรือเปล่าหรือว่าน้ำมันมันมีตะกอนแล้วก็เป็นสีดำแบบนี้หรือเปล่านะครับ ก็ค่อยมาเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเช็ดก่อนนะครับ เช็ดข้างในกระปุกนะครับ เดี๋ยว นะครับแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ โอ้โหดำมากเลยนะครับเพื่อนๆ วิธีการนี้นะครับเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดนะครับสำหรับ คนที่มีรถอยู่บ้านแล้วไม่อยากไปร้านช่างนะครับ เราจะทำวิธีนี้ง่ายที่สุดนะครับ โดยการ DIY นะครับ สิ่งของภายในบ้านนะครับที่เหลือใช้นะครับ <coughs> ช่วงโควิดด้วยนะครับบางท่านก็ไม่ค่อยอยากจะออกไปข้างนอกนะครับ เพราะว่าเราต้องเซฟตัวเองด้วยนะ ครับเดี๋ยวผมเช็ดทำความสะอาดข้างในกระปุกนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันครัชเข้าไปนะครับ รอบแรกเราจะเติมให้เต็มก่อนเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะ พอเติมน้ำมันครัชใส่กระปุกให้เต็มเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะไปไล่ ปั้มครัชตัวล่างกันนะครับโดยวิธีการไล่ปั้มครัชตัวล่างด้วยตัวเดียวนะครับ นี่นะครับเป็นสิ่งของประดิษฐ์ของผมที่ DIY ออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะบอกขั้นตอนวิธีการทำนะครับก็คือว่าตัวเนี่ยมันเป็นตัวเดียวกันนะครับ เป็นตัวเดียวกันเป็นแชมพูเดียวกันนะครับแต่ตัวที่ว่ายังไม่ได้ผ่านการ DIY หรือว่าการดัดแปลงมา มันก็จะ ดูดได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราดัดแปลงมาแล้วมันไม่สามารถที่จะดูดน้ำออกได้นะครับแบบนี้นะครับ ไอตัวนี้ที่ผมใช้ เป็นวิธีขั้นตอนการทำคนเดียวได้ง่ายที่สุดครับเพราะว่าอย่างหนึ่งเรามีตัวนี้เราจะไม่ต้องมี สองคนนะครับทำคนเดียวได้ก็คือว่าตัวเนี้ยเป็นตัว ไม่ให้น้ำมันไหลย้อนกลับนะครับ เราจะ เอาสายตัวเนี้ย จะมีสายอีกครับนี่ครับ โอเคนะครับเดี๋ยว จะมีสายต่อเข้ามานี้อีกทีหนึ่งปั๊บ แล้วเอาสายตัวเนี้ยต่อเข้ากับหัวตัวไล่ลมของปั้มครัชตัวล่างนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูเลยนะครับ ครับก็โอเคนะครับอันนี้ผมก็จะมาไล่ ลมกันแล้วนะครับก็ เดี๋ยวผมจะบอกอย่างนึงนะครับ สายที่ว่าผมบอกว่า DIY มาคือตัวนี้นะครับ มันจะช่วยการน้ำมันไหลย้อนกลับมานะครับ ก็คือว่าพอการน้ำมันไหลย้อนออกมาเราก็จะสามารถที่ว่าจะไล่ลมได้ง่ายนะครับตัวนี้นะครับแต่เทคนิคก็คือว่าต้องเอาตัวนี้ เอาให้สูงกว่าตัวแม่ปั๊มล่างครับเนี่ย ตัวปั้มครัชตัวล่างนะครับก็คือว่าเดี๋ยวผมจะเสียบสายเข้าไปให้ดูนะครับ เนี่ย พอเราเสียบสายเข้าไปเสร็จปั๊บ แบบนี้นะครับ เราก็ต้อง ยกหัวตัวเนี้ย ยกสายตัวนี้ขึ้นมานะครับ ให้สูงกว่านะครับให้อยู่ประมาณแถวพวก ข้างเครื่องเลยนะครับนี่ให้สูงประมาณนี้เลย นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะ ตอนนี้ก็คือว่าหัวไล่มันตันนะครับเดี๋ยวผมจะ เอาเข็มแหย่หัวไล่ก่อนนะครับ บางทีเราไม่ได้มาเปิดนานนะครับไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันคลัตช์นาน มันอาจจะมีขี้ดินขี้ฝุ่นเข้าไปตันข้างในนะครับ อันนี้ตรงหัวไล่ของมันจะเป็นรูเลยนะครับ แล้วก็หาเข็มไปแหย่ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะใส่สายกันแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับผมก็ทำการ ปล่อยน้ำมันออกแล้วนะครับนี่คือน้ำมันเก่าที่ค้างอยู่ตามแม่ปั๊มนะครับ จากแม่ปั๊มตัวล่างลงมาตัวบนนะครับก็จะดำเลยนะครับก็คือว่าเราไม่ต้อง คลายหัว ไล่ลมออกเยอะนะครับเดี๋ยวอากาศมันจะเข้านะครับ ก็คลายประมาณนี้ครับเดี๋ยวน้ำมันก็จะ เนี่ยครับเริ่มไหลขึ้นไปข้างบนแล้ว ครับขออภัยในพวกภาพด้วยนะครับอาจจะไม่เห็นชัดแล้วตัวกล้องสั่นนะครับ เราไม่ต้องคลายเยอะมากนะครับ ครับก็ แต่ผมจะบอกที่นี่อย่างหนึ่งก็คือว่าทำแบบนี้นะครับ อยู่ประมาณ 2-3 รอบแล้วเราก็จะขึ้นไปดูน้ำมันคลัตช์ตัวข้างล่างนะครับในขั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดู น้ำมันคลัตช์ที่อยู่ปั๊มข้างบนนะครับว่ามันลดหรือเปล่าถ้าเกิดลดก็ใส่ไปเลยครับทำอยู่แบบนี้ประมาณ 3-4 รอบ การที่ว่าจะดูว่าน้ำมันคลัตช์เราได้ยังหนึ่ง คือว่าเราต้องไล่ลมจนกว่าห้ามมีฟองอากาศนะครับห้ามมีฟองอากาศอยู่ตามสาย 2ก็ไล่จนกว่าน้ำมันเก่า มันออกให้หมดจนแบบน้ำมันดำกลายเป็นน้ำมันใสนะครับ ให้หมดนะครับก็ ถ้าเกิดทำได้ก็ สองข้อนี้ก็โอเคแล้วครับก็คลัตช์ก็สามารถใช้ได้ปกตินะครับ ก็ถือว่าการเปลี่ยนน้ำมันคลัตช์ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนนี้เดี๋ยวผม ปิดตัวหัวไล่ลมก่อนนะครับ เดี๋ยวผม จะไปดูน้ำมันตัวข้างล่างนะครับตัวข้างบนนะครับพูดผิดตลอดเลยนะครับ <laughs> โอเค ครับเราก็มาดูนะครับว่าน้ำมันคลัตช์เรา ลดหรือเปล่านะครับถ้าเกิดมันลดก็เราก็เติมเข้าไปนะครับ จากการไล่น้ำมันคลัตช์ก็อยู่ประมาณ นี้ผมใช้ ตัว 0.5 ลิตรนะครับไม่ถึงลิตรนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่พอก็ค่อยซื้อมาเพิ่มอีกก็ได้นะครับแต่ ถ้าเกิดเราจะไล่คลัตช์ จริงๆก็ ขวดนี้ก็พอครับขวด 0.5 ลิตรนะครับ เดี๋ยวผมลืมบอกอีกทีนึงก็เราจะต้องมาย่ำคลัตช์สักหน่อยครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะย่ำคลัตช์ลง แล้วก็งัดขึ้น แล้วก็ลง งัดขึ้น ลง งัดขึ้นนะครับ แล้วก็ไปดู มันคล้ายว่ามันลดหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดมันลดเราก็เติมเพิ่มไปเลยครับ แต่ถ้าเกิดของเพื่อนๆได้แล้วก็สามารถ ปิดหัว ไล่คลัตช์ปุ๊บแล้วก็ปิดฝาก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ของผมจากการที่ว่าทำอยู่ประมาณ 3-4 รอบนะครับ เปิดหัวไล่ลมเสร็จปั๊บให้น้ำมันเก่าไหลลงมานะครับแล้วก็ไป เหยียบคลัตช์สัก 2-3 ครั้งนะครับแล้วก็ปล่อยแล้วก็ มาปิดหัวไล่ลมนะครับ แล้วก็เปิดหัวไล่ลมให้น้ำมันไหลจนกว่าไม่มีฟองอากาศนะครับแล้วก็ดูจากลักษณะ สายที่ว่าน้ำมันเก่าของผมออกมาก็เริ่มใสแล้วนะครับ นี่นะครับ ผมก็ทำการปิดแล้วนะครับก็โอเคนะครับก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับก็สำหรับ พี่น้าอาท่านใดนะครับที่อยากจะทำด้วยตัวเองก็ใช้เทคนิคนี้ได้นะครับไม่ยุ่งยากนะครับ ครับเพื่อนๆในนี้ผมก็ไล่น้ำมันคลัตช์เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาให้ดูนะครับว่า วิธีการเอาตัวนี้มาใช้กับการ ไล่ลมไม่ว่าจะเป็นปั๊มคลัตช์หรือว่าปั๊มเบรกก็สามารถใช้ได้นะครับ เพียงมีตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ก็ผมก็ดึงออกมาจาก หัว เขาเรียกว่า อันนี้ตัวกดของ ยาสระผมนะครับ ตัวยาสระผมที่ว่ามีหัวกดนะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เลยครับนี่ ลักษณะข้างในเดิมๆก็จะเป็นแบบนี้ครับมีสปริงอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็มี ลูกแก้วนะครับหรือว่าลูกปืนอยู่ข้างในนะครับนี่นะครับ วิธีการใช้นะครับก็คือว่าให้มันอยู่สภาพเดิมนะครับแต่เพียงแค่ว่า เห็นตรงนี้ไหมครับเดี๋ยวผมจะให้ดู ปกติตรงนี้มันจะไม่มีรูนะครับถ้าเกิดเดิมๆของมันนะครับจะไม่มีรู มันจะมีรูข้างๆตรงนี้ครับนี่ รูข้างๆตรงนี้ครับ เราก็จะมาเจาะรูตรงตูดมันนะครับเจาะรูตรงตูดมันเพื่อให้น้ำมันไหล เข้าทางนี้แล้วออกทางรูนี้ได้ครับแล้วก็มาออกทางสายตรงปลายสายตรงนี้ได้นะครับ แล้วเทคนิคการใช้ตัวนี้นะครับหนึ่งก็คือว่า มันมีลูกแก้วคอยดันรูอยู่ข้างล่างนะครับนี่ดันรูอยู่ข้างล่างตัวนี้นะครับ พอน้ำมัน พอเราเสียบฝั่งนี้เราจะเสียบจากตรงหัว ไล่ลมนะครับแล้วเราก็ทำเป็นแนวตั้งแบบนี้นะครับ พอเราไปแล้วลมด้วยการเหยียบมันจะเป็นคลัตช์หรือเบรกปุ๊บน้ำมันก็จะไหลขึ้นไป พอไหลขึ้นไปปุ๊บออกสายตัวนี้ครับเราจะตั้งไว้นี้ นี่นะครับ ตั้งไว้นี้เสร็จปั๊บ หัวตัวนี้ต่อมากระสายเข้าตรงหัวไล่ ปั๊มนะครับ ไล่ปั๊มลมนะครับ แล้วก็เราก็จะไปไม่ว่าจะเป็นเหยียบคลัตช์หรือเหยียบเบรกน้ำมันก็จะไหลออกมานี้ครับพอไหลออกมานี้ ลูกแก้วหรือลูกปืนที่อยู่ตรงนี้นะครับมันจะช่วยดันน้ำมันที่ไหลออกมาปุ๊บเพื่อไม่ให้ย้อนกลับมานั่นเองครับ นี่นะครับใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นพวกปั๊มเบรกหรือปั้มครัชนะครับสามารถทำคนเดียวได้นะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถนำไปประดิษฐ์ได้นะครับเพียงแค่ว่าเจาะรูตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อให้น้ำมัน ไหลออก ตรงปลายสายได้นะครับ โอเคนะครับถ้าเกิดคลิปนี้มีสาระและความรู้ นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ